สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวเหนือสาวอีสานไม่กินพระเที่ยวครับ วันนี้บ่าวเหนืออวดอีกแล้วไปกินสตรอเบอรี่วันนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยว่าสตรอเบอรี่อยู่นะเนาะ
โอ้โห
<laughs> นี่ครับสตรอเบอรี่ครับกินสตรอเบอรี่วันนี้ไปซื้อซูเปอร์มา ถูกที่สุดเราเคยซื้อมาเนาะ
อืม
สาวอีสานไปซื้อในตลาด เท่าไหร่นะห้าพันอันนี้เป็นกองโฟมเลยครับ
หาพันหกพัน
เจ็ดพัน
ไปถึกมือเขาซิว
นี่ถูกมือเขาเซลครับหลายหลายคนนะอยู่ในพี่นะไอสารเอาไปล่างมานะครับนี่ล่าง
อันนั้นล้างแล้ว อันนี้บ้านได้ล้าง
นี่สาวสารทำอย่าง
ยำ
ยำทีละบางหนึ่งซิมมาสักหน่วย
ชิมก่อน
โอ้ นี่ ลูกใหญ่
เนี่ย
แดงแดงสาวสาร เดี๋ยวผมชิมเลย
ถึงกลางลูกกระทรงดิบาน
อืม
นั่นหวานเนอะ
อืม อืม
อยู่บ้านเขาไม่ได้กล้าบ่กล้าซื้อกินหลายปานนี้ดอก
อืม
เสียดายเงิน
มีปัญญาอยู่แต่ก็เสียดายตังค์เนาะจะว่ามีปัญญาซื้อมันก็แม่น
อืม
โอ้ยพอพี่น้องเอ้ย แดง เห็นลูกแดงวันนี้ก็รู้สึกความหวานเลยเหรอไป
ถ้ามันสีแดงออกเหี่ยวๆนะมันหวานว่ะเป็นอย่างสั้นหูเนาะ
อืม อร่อย ตั้งไว้ใกล้เนี่ย
อืม อ่า
นี่สาวสาว สาวสาวได้ยัง
พริกผงไง แต่ถ้าผู้ใดมีพริกสดเตาพริกสดใส่เอาให้แซ่บ ยำอ่ะ
ใส่พริกผงลงไป ที่จริงถ้าพริกคั่วแดงๆน่าจะอร่อยเนาะนี่พริกคั่วเนาะ
อืม อันนี้พริกขั่ว น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาล เนี่ยโรดินมาใส่อย่าง
โอ้ยยำไม่ห้อย
น้ำปลานิดๆดิ
อืม
แค่เนี้ย
นี่อ่ะ ก็ดิไม่ต้องใส่ก็ได้เสียดาย
โรดินต้องใส่เสียดาย
อืม
เนี่ยมาจิ้มพริกซะสั่นๆเนาะกี้
อุ้ยแค่ใช้จิ้มพริกมันแห้งเขาไม่ได้ใช้น้ำปลา
ดิ
อืม
มันใส่ปลาร้าดิ
โอ้ยอย่าว่าโทษไอ้ใส่ปลาร้าติ ใส่ปลาสัน
บ่มาซิมเลย
ใส่ข้าวคั่วบ่
ประสานมาซ่อนอะไรเงี้ยซ่อนใบเดียวเนาะ
บอสิว่าซ้อนซ่อมอยู่เออ
อืมประสานนะเนี่ยประสานได้กินคนเดียวนี่แหละ
โอ้คิดว่าอันสั้นละไอ้ออกมาเห็น ไม่ใช่ละกิน
ประสานมา มาชิมก่อนของสาร
แซ่บบ่
อือหือ อืมอร่อยอาจารย์
อืม
กินแบบนี้อร่อยกว่าอย่างก็เขาเอามาจิ้ม
จิ้มเกลือซื่อๆนะ
อืมจิ้มเกลือเพราะว่าทุกครั้งสาวอีสานบอกเอามาจิ้มเกลือซื่อๆอือหือโอ้อร่อยไปนะ
ถึงด้วยส้มกับส้มส้มเด้
หืมเราดูความส้มนี้เราดูว่าอร่อย
กินเพื่อพี่ๆน้องๆอ่ะ
อืมเอาชิม
ประเทศไทยเฮามันแพงอยู่นี่มาแพงทั่วบ้านเฮาจ้ะ
โอ้คือหลายแท้
เน้น
เอาสามเอาสาม ประธานชอบกินชอบกินเอาไปซื้อในตลาด
ๆแพง
บอกไปซื้อมาแป๊บเดียว
อืม
มันก็จะช่ำมันก็จะเละไปเลยเหมือนตลาดเขาจะจะจะอย่างว่า
มือเข้าไปมันก็ห้วนพร้อม
นี่ครับ
อยากไปพ่อในสวนอยู่ดอก
อือหือ
เนาะ
อะไร ทำอีกเนาะ
อืม
มันกินมดกองโฟมนี่บอก
ได้
อร่อยอร่อยแบบนี้เคยอร่อย
ถ้าที่จริงลูกใหญ่ๆมันก็มีได้จากทางแพงเนาะ
อืม เบาเหนือไว้แล้ว
อะ
วันนี้กินอย่างคือแซ่บ โอ้ข้างคำจะใส่น้ำปลา
อืม
ทุกข้างเบาเหนือก็ใส่สารมาจิ้มเกลืออย่างเดียว
ไม่ใช่จะเกลือ เอาน้ำตาล
บางข้างก็เอามาจิ้มกับน้ำตาลก็ มันก็จังใดหู แซ่บแล้วนะอะไรตอน ลูกเครื่อง
เฮ้ย
ลูกเครื่องยัง
อีกสามหน่วยพุ่น โอเค
อืม อร่อย อร่อยอร่อย ขยับคน
ปานอีกอ่ะ
อันนี้ อืม เป็นหลายอีหลีเนาะสาวสันเนาะ
เป็นเงินบ้านเขาสองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบเนี่ยเป็นบ่
เนี่ย
จากบาท
เจ็ดสามยี่สิบเออประมาณสองร้อยก็มันเจ็ดพันกว่าหน่อยนึง
อืม อืม
สองร้อยสามสิบ เนาะ
ประมาณอืมประมาณสองร้อยสามสิบจ้ะ
ถ้าเป็นค่าของชีพบ้านเขาก็หารสาม
อืม
เนาะ เพราะว่าค่าของชีพบ้านเขานี่ทุกอย่างมันจะแพงกว่าบ้านเขาไปอย่างละสาม
สามเท่า
อืมอย่างผักกาด บักแตงห้าหน่วยก็ เท่าไหร่นะสามสิบบาทเนาะ
อืม บ้านเขาก็สิบบาท
แต่บ้านเขาก็บ้านเขาก็สิบบาทห้าหน่วยสิบบาท
อืม
อืมพอนี่นะครับนี่ก็คำนวณนะครับนี่สองร้อยสามสิบหาร ตกอยู่บ้านเขาราคาไม่ดีแต่บ้านเขานี่แพงขนาดนี้เลยนะ
อืม
บ้านเขาได้ห้าลูก
บ้านเขามันปลูกหญ้า
ตี
อยู่นี่เป็นเมืองหนาว
ไม่กี่กิโลมั้งเนี่ย เขาขึ้นบอกกิโล บอกกำบอกกิโลเลยขี้โกงครับบอก
เพื่อเจีย
นี่ครับ
โกงโกงไปในนั่นละไอ้ห้อยเลย
นี่อีก
ไปน้ำตาลห้อยพริกป่น
โอ้ นี่ครับจะบอกวิธีการกินสตรอเบอรี่แบบอร่อยๆต้องแบบบ่าวเหนือสาวอีสานนี่แหละ
ก่อนเหนื่อยอยากใส่ฮอตปลาร้า สตรอเบอรี่ใส่ปลาร้าแต่เสียดายสตรอเบอรี่ตายแล้ว อ๋อแล้วมันสิเพชรเนี่ย
ติ
ได้น้อยเดียว
สาวสามจะหอดตัวดินพุ่นน่ะ
จะได้มันตัวดินที่แรกว่าเสียมันตัวดินมาโหยย้ำผมจ้ะ
ตัวดินมัน
จะไปคิดว่าโอ้เสียดายมันตัวดิน
เออเอาง่ายๆแบบนี้ก็ได้เนาะสาวสามเนาะ
สตรอเบอรี่กับแพงพอยังแล้ว
เอาง่ายแบบนี้ก็อร่อย
คุกเลยไอ้อะ เอาไปล่างอีกบ่อิ่มบ่เนี่ย
เพราะเมียนไปพี่คลิปไปกินต่อเขา
นั่งกินสองคน
เดี๋ยวพี่ไปจะว่าโอ้ยมากินแต่กินว่าไอ้บ่
เออ ไม่กินหลายก็ดอกกระเดียแท้พี่คนว่า ลงทุนรถจะสองคนเนี่ย
มานั่งกินเพราะอ้างหน้าพี่คนนี้แหละ
เออแม่นอยู่
ถ้าเป็นภาษาเหนือก็กินอดหน้าพี่นะถ้าพี่ด่าพี่จมอย่างไรนั่นเนาะ
พี่อยากนำ
อืม อาชิมก่อนเกิดมันจะเป็นอย่างมา
อันนี้แซ่บนะอยากซิมก่อนย้ำให้เขาซิมมาท่อพอคมมันยังให้เขาซิมผู้เดียว
เอาไว้ใกล้เอาไว้ใกล้ไหม
อืม
นี่ อือ มันเป็นสตรอเบอรี่ ได้กินน้ำปลาไม่นิดเนาะ ไม่เหมือนอย่างครับ เอา
ไอ้
บอกเอาเนาะ อืม เออทำหน้าน่าเกลียดน่าเกลียดอะ เจ็บป่ะ
อืม
อืมวันนี้แสบอยู่วันนี้ถ้าให้ซื้อพานอยู่ ทุกครั้ง จะสารว่าไอ้เขาซื้อสตรอเบอรี่ไปกินบ่ มันเอามาจิ้มเนาะบอกบอกคอยแสบแต่ว่ารู้ว่านี่มันหวานเรื่องสารสารมันแดงบ่
อืม
ทุกครั้ง
มันสด ทุกครั้งเขาซื้อมามันเหี่ยวหรอ
เนาะ ทุกครั้งซื้อมาเหี่ยวเลยไหม อืม บอกเลยว่าอร่อย อืม อร่อย วันนี้ไม่ค่อยมีรสเปรี้ยวเลย
อืม
ทุกครั้งเนี่ยโอ้โห
ไอ้ทำให้น้ำตาลละลาย
ติ แซ่บดิ แบบนี้อร่อยดิ อืมอร่อย
กินทีละสามมันรสที่มาทัน
พูดเยอะแยะ กินสตรอเบอรี่นี่บองเดียว ต้องรีบกิน
อืม
ถ้าเกินสัก ซื้อมาวันนี้
ใส่ตู้เย็นไว้มันบ่ดี
เกิน อืมใส่ตู้เย็นไปสักวันหนึ่ง
พวกเนี่ย พวกหนังมันเนี่ยมันจะลอกจังซี่เนาะ
นี่
เนี่ย เนี่ย
อืม เป็นคนเป็นอย่างนั้นอืม
เนี่ยมันสิเป็นจ้ำๆลอกๆจังซี่ ถ้าเขาเก็บไว้โดนจะมันบ่ดี เป้ากินเลย
ดูเริ่มเทิมเริ่มทำเลย ใหญ่กว่าหูนี่โพเบาเหนือได้นี่ บ้านเราแบบแบบแม่นเยอะนะบ้านเราก็มีอยู่แต่มัน
มันน้อยๆอันนี้ใหญ่ที่มันแพงบ้านเฮาน่ะ
มันแพง มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอเนาะ
โอ้ใหญ่
ตะกี้นี่มี
อันนี้เขาซื้อเจ็ดพันถ้าใหญ่กว่านี้หมื่นสองแปดร้อย
ของ อืมของถูกสุดอันนี้เจ็ดพันในซูเปอร์น่ะ
อันนี้ถูกสุด
แต่ถ้าอันแพงๆอันนี้หมื่นสองสองหมื่นกว่าเนาะ
อืม ถ้าสองหมื่นกว่าหน่วยเท่าเพ่
ถ้าสองหน่วย เออ ถ้าสอง ถ้าสองหมื่นโอ้ใหญ่
อืม
ใหญ่ก็ได้กินหมดแซ่บหืม
เฒ่าแก่ซื้อมาเขาไปกินเนื้อย่างถึงบ้านเฒ่าแก่เฒ่าแก่ซื้อไปกินได้จ้ะน้อยๆเขากินน้อยนั่นน้อยใหญ่โอ้ยกินว่าซั่น
โอ้ถ้าไปกินของพี่แซ่บ
แต่เจ้าของบ่ได้ซื้อกินหลายบัด
แต่ถ้าเขาซื้อเขากินกระทั่งน้ำตาพ่อมันเสียใจตั้งแน่นอน ซื้อน้ำวัวมาก้อยมัน
ขึ้นไปกินเนื้อย่างมันเฒ่าแก่เฒ่าแก่ซื้อแต่น้อยใหญ่ๆมากินเอากินเอาว่าซั่นหรอก
มีคุณประโยชน์บ่เนี่ยจักติ
อืมกินผลไม้ทุกอย่างก็มีประโยชน์เบิดล่ะวิตามินซงวิตามินซี
ติ
ยาระบาย
โอ้แซ่บลองทำดูนะครับ ลองทำดู
ที่จริงถ้าถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวหวานนิดๆก็บ่ต้องมาคลุกพริกคลุกหยังสิล้างแล้วก็กินเลยก็ได้เนาะ
อืม
ที่จริงอะเฮ็ดแยมเฮ็ดแยมกินกับขนมปังก็แซ่บเลยจ้ะถ้าเป็นอยู่เกาหลีคนที่เขาอยู่สวนสตรอเบอรี่น่ะเนาะรักของเฒ่าแก่มาเฮ็ด
อ๋อเปิดเอาทิ้งอยู่แล้ว
เฮ็ดแยม ถ้าหน่วยน้อยๆน่ะเพิ่นเอาทิ่ม
เอาทิ้งมัน
เออเนาะ
ก็เบาเหนือเคยไปก็ไปเที่ยว
อืม
สวนสตรอเบอรี่ มันก็มีลูกเล็กๆแล้วนี่เขาเอาทิ้งแต่หวานนะเนาะสมโหน
อันที่มันเหี่ยวๆน่ะ
เออเหี่ยวๆน่ะ
เขาสิเอาทิ่มแล้วนะจ๊ะ มันหวาน
ลองทำเลยเบาเหนือแนะนำเลย ถ้ากินแบบสดๆบ่อร่อยเอาซะว่าสาวอีสานซื้อมาแล้วมันซ้ำรีบกิน
อืม
เอามาจ้ำแดงอย่างน้ำตาลแน่ มันก็บ่อร่อย
เผื่อแน่
อืมแบบนี้อร่อยหอมดีแบบ
ไอ้บ้านเนี่ยเว้าอยู่หั่นละกินบริจาค
อะไรกันเร็วนี่วะ
เนี่ยกินสองอันพุ่นน่ะ
อืมก่อนนอนจะรับละครับผม
โอ้สี่
คลิปนี้ก็
สี่ทุ่ม
จบไปที่นี่นะครับ กินอวดหน้า ภาษากลางว่าอย่างไร
อืมอ่ะ
ก็กินอวดหน้าแหละเนาะ
อืม
กินอวดกินอวดนี่แล้วกันเนาะครับ จบที่นี่ก่อนนะครับ คนเข้ามาใหม่สุดก็จะใครบ่าวเหนือและสาวอีสานนะครับ คนที่ติดตามขอให้ติดตามไปยาวๆนานเนาะ ไปฮักกันแบบนี้ทุกๆวันเนาะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
อืม
ที่เข้ามาดูคลิปบ่าวเหนือและสาวอีสานเนาะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ยังรักและ
อืม
ยังดูสาวอีสานเออยังเป็นห่วง
ยังเป็นห่วงถ้าบ่ได้เอาคลิปลงมือสองมือพวกพี่ก็โอ๊ยนึกว่าบ่สบายนะ
เนาะ เนาะขอบคุณมากๆครับที่พี่ยังรักเนาะรักอะไร
เออยังรักยังเป็นห่วง
ครับผมขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ขอบคุณครับสาวอีสาน
ขอให้พี่ทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเนาะ
อืม
อยู่กับบ่าวเหนือกับสาวอีสานเป็นโดนนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>